สวัสดีครับ วันนี้นะครับพามาดู แปลงนาข้าวสวนเกษตรอินทรีย์นะครับ นาแปลงนี้นะครับ กะ หว่านนะครับ ตั้งแต่น้ำบ่ทันมีนะครับ มันก็เลย ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแน่นะครับ เขียวงามนะครับ เว้าถึงเรื่องหน้าแปลงนี้นะครับ จะมา บอกพี่น้องว่า หน้าแปลงนี้ ได้ขูดหน้าดินนะครับหน้าดินเอามาใส่ สวนนะครับ เพราะว่า หญ้า หญ้าหวายเพิ่นมันหลายนะครับ ก็เลยได้ขูดหน้าดินออกมานะครับ ตอนแรกๆที่หว่านใหม่ๆนะครับ การขูดหน้าดินนะครับเฮ็ดให้ ดินบ่มี แร่ธาตุอิหยังเลยนะครับ เพราะว่าขูดหน้าดินเพิ่นไปแล้วนะครับ บัดทีนี้หว่านเฮาหว่านไปมันก็ ขึ้นมาห้องมาแห้งนะครับ ตอนแรกก็ ใส่ปุ๋ย เคมีไปมันก็ มันก็บ่ขึ้นนะครับ บัดทีนี้ ก็เลยหันนะครับ หันมาใส่ ขี้งัวขี้งัวแห้งบ้านเฮาเนี่ยครับ กรอกใส่กระสอบกระสอบนะครับ แล้วก็ไปโห้ยโห้ยนะครับ ใน ข้าวที่หว่านไปแล้วนะครับ หลังจากที่หว่านไปนะครับ ก็ มีฝนตกลงมาเนี่ยนะครับ ดินก็เลยชุ่มชื้นขึ้นมานะครับ อ่าข้าวก็สิได้ อ่าแร่ธาตุจาก อ่าขี้งัวแห้งเฮานะครับ มันก็เลยเป็นเขียวๆจั่งซี้ล่ะพี่น้องแต่กี้นะครับ อ่าเหลืองๆนะครับแดงๆบ่แตกนะครับ ก็ มี อ่า วิธีการนะครับ มาบอกพี่น้องเด้อนะครับ ถ้าผู้ใดลอกหน้าดินนะครับ อ่า บ้านเฮานะครับ มี ขี้งัวบ้านเฮาหาง่ายๆเนี่ยแหละครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ อ่าให้มันมีน้ำเนี่ยจักหน่อย ก็ย่ายๆให้มันทั่วนะครับ เฮาอย่าไปกระจุกไว้หม้องใดหม้องหนึ่งนะครับ มันก็สิ เฮ็ดให้ตายได้คือกันนะครับ เพราะว่ามันเค็มนะครับ มันก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับเฮาก็ อ่าโห้ยๆโห้ยๆโห้ยไว้ไกลๆนะครับ บัดทีนี้หม้องใดที่มันบ่ถูกนะครับเฮาก็ค่อยเอาไปใส่ใหม่นะครับ ก็สิได้ หน้าข้าวเขียวๆงามๆนะครับ อาจจะได้ผลผลิต หลายกว่าปีที่แล้วก็เป็นได้นะครับ เพราะว่าปีที่แล้วหญ้าหลายนะครับอาจสิเป็น หญ้าหวายนะครับ มันก็ จะขึ้นตอน น้ำมันบกนะครับ มันก็เลย จะงำเข้าไปแน่นะครับ ปีนี้ก็ได้ อ่า วิธีการใหม่นะครับ กะหญ้าก็สิบ่ค่อยมีนะครับก็สิมีปลาปลายเป็น อ่าหญ้า ต้นกกกระเดียงแบบนี้นะครับเฮาก็บ่เป็นหยังเฮาค่อยไปลกเอาทีหลังเนาะพี่น้องเนาะ อยากได้งามๆก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อใส่ขี้งัวบ้านเฮานี่แหละครับ